ผู้ชมครับไปเล่นน้ำสงกรานต์กันมาหรือยังครับบางคนเพิ่งกลับมาบางคนเตรียมความพร้อมเดี๋ยวว่ากำลังจะออกไปใช่ไหมฮะถ้าจะไปในกรุงเทพเนี่ยสีลมเปิดให้เล่นถึง2ทุ่มนะครับตอนนี้1ทุ่มกับอีก2นาทีเศษๆเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเห็นว่าชุ่มฉ่ำกันมาตั้งแต่ช่วงสายช่วงบ่ายบรรยากาศตอนนี้คุณณัฐกฤตพัฒน์หรือว่าคุณณัฐมาเมาส์จากบันเทิงไทยรัฐพร้อมรายงานสดจากสีลมนะฮะเชิญครับ
ค่ะ
พี่มิวพี่คิงครับ ตอนนี้ที่สีลมสุดๆไปเลย ตอนนี้นะคะที่ถนนสีลมมันคึกคักมากจริงๆยิ่งข้ามยิ่งคึกยิ่งข้ามยิ่งแน่นแล้วข้างหลังตอนนี้เพลงมันมากเพื่อนเยอะมากด้วย ตอนนี้ ทุกคนมาเล่นน้ำกับไทยรัฐทีวีของเรานะฮะบอกเลยเพลงมันชวนเต้นสุดๆไปเลยฮะและตอนนี้คนอย่างที่บอกนะคนคึกคักคนเนี่ยกำลังจะออกแต่คนจะเข้าเนี่ยหลั่งไหลมาไม่ขาดสายเลยจริงๆนั้นเนี่ยมาสำรวจพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาทุกพื้นที่นะครับบอกเลยว่าทุกซุ้มทุกกิจกรรมสนุกสนานมากๆกิจกรรมแบบว่าแน่นสุดๆไปเลยนะฮะมีคอนเสิร์ตเต้นกันแบบว่าโอ้โหอย่าให้บอกว่าทุกเพลง เต้นหน่อยปะเต้นหน่อยปะได้เลยนะ โอ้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  เนี่ยครับบรรยากาศสดๆเป็นแบบนี้ฮะแต่ต้องบอกว่าถ้าเกิดคนเยอะขนาดนี้นะฮะแต่เรื่องของความปลอดภัยบอกได้เลยว่าจัดการดีมากนะฮะทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้รับแจ้งจากทางเจ้าหน้าที่นะฮะบอกว่าเคสที่เกิดความเสียหายต่างๆเนี่ยมีน้อยมากจริงๆที่สำคัญ มีน้อยมากจริงๆนะครับฝากแต่ว่าเขาฝากเตือนมาระวังพวกแบบว่าคนที่เป็นมิจฉาชีพนะครับที่จะมาตัด สาย ฟองกันน้ำแบบนี้นะครับ เพราะว่าเขาจะเอาขโมยไปแล้วก็แบบว่าไปปิดสัญญาณแล้วก็ตามหาไม่เจอนะครับยังไงก็ต้องระมัดระวังตัวกันด้วยนะคุณผู้ชม และคนที่มาเล่นน้ำที่นี่เขาบอกกับไทยรัฐทีวีของเรามา บอกว่าสนุกสมการรอคอยจริงๆนะฮะแต่ว่าอยากให้ระมัดระวังการเล่นในการ ที่อ่อนไหว หน่อยครับ
สนุกค่ะ แล้วก็มีตลอดทางก็จะมีแบบว่าดนตรี entertain ใช่สนุกมากใช่ค่ะ
ก็คือเต้นมันเลย อยากจะบอกอะไรกับคนที่จะเดินทางมาเล่นที่นี่บ้าง
ก็มาเล่นได้เลยค่ะ สนุกเต็มที่ค่ะ
แสดงว่ารู้สึกว่าปลอดภัย
ปลอดภัยปลอดภัยค่ะ
มีอะไรที่เราอยากจะแบบแนะนำสำหรับคนที่เดินทางมาเล่นก็ดีหรือว่าเจ้าหน้าที่ก็ดีไหมครับ
ก็ถ้าเกิดจะแนะนำก็คือแบบระวังเรื่องการฉีดแบบเข้าตาอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่ค่ะ
อันตรายเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเล่นกันแบบพอสนุกสนานนะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
โอเค
นี่นะฮะนักท่องเที่ยวก็มาเล่นน้ำกันสนุกสนานเลยนะครับแน่นอนครับพูดถึงถนนสีลมนะฮะพื้นที่แห่งนี้ก็จะมีเพื่อนพี่น้องคนไทยคนต่างชาติผู้ชายผู้หญิงคือทุกเพศทุกวัยเลยครับเดินทางมาร่วมกันเล่นน้ำกันอย่างชุ่มฉ่ำใจใจฟูไปตามๆกันนะฮะยิ่งดึกยิ่งคึกแบบที่คุณนัทเขาบอกนะฮะนัทมาเมาส์บันเทิงไทยรัฐเนี่ยนะครับอีกหนึ่งอย่างที่หลายคนนั้น
ใช่ค่ะ
มองหาก็คือพอเล่นน้ำไปนานๆแล้วเริ่มหิวครับพี่มิ้วคุณผู้ชมบรรยากาศร้านรวงต่างๆครับของซื้อของขายอาหารเครื่องดื่มวันนี้ก็ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยฮะ
ค่ะ
เทน้ำจริงๆนะฮะเพราะว่าน้ำจะฉีดมาต้องเทออกนะฮะ
ใช่
ไส้กรอกทอดข้าวไข่เจียวกินง่ายทานง่ายขายดีมากๆบีบซอสหน่อยเหยาะซอสนิดแบบนี้ฮะ
โอ้ย น่ากินเนาะเห็นแล้วหิวเลยค่ะ
หิวเลย <laughs> น้ำเปล่าก็ขายดีครับเขาบอกว่า2วันที่ผ่านมาคือเมื่อวานและวันนี้เนี่ยนะครับเมนูข้าวไข่เจียวเนี่ยขายมากกว่า100กล่อง100ชามแล้วนะครับนี่แค่ร้านเดียวนะเนี่ย ตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่มากนะครับเพราะว่าถนนสีลมเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกนะกรุงเทพมหานครร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยนะครับเปิดให้เล่นปิดถนนให้เล่นเนี่ยเต็มที่เนี่ย13 14 เมษายนนะฮะพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวอาจจะต้องคืนพื้นผิวถนนบางส่วนนะครับมีอีกหนึ่งอย่างที่นัดมาเมาส์บอกว่าอยากจะให้ดูฮะนอกจากบรรยากาศตอนนี้แล้วเนี่ย มันจะมีเลนพิเศษด้วยนะพี่มิ้วคุณผู้ชมครับภาพเลนพิเศษเนี่ยกำลังถูกพูดถึงกันอย่างมากเลยในปีนี้
ค่ะ
คนกำลังพูดถึงการกั้นเลนถนนเอาไว้ส่วนหนึ่งครับเปิดให้นักท่องเที่ยวเล่นน้ำกันในฝั่งหนึ่งเห็นไหมฮะฝั่งซ้ายเล่นน้ำไปเลยส่วนเลนฝั่งนี้ที่โล่งๆเนี่ยครับเขาบอกว่าสำนักงานเขตบางรักเนี่ยกั้นถนนไว้แบบนี้เป็นไปตามหลักสากลเรื่องความปลอดภัยครับเผื่อว่าเกิดเหตุฉุกเฉินนี่จะเป็นช่องทางเร่งด่วนหรือว่า emergency lane ฮะกรณีเกิดเหตุด่วนเหตุฉุกเฉินนั่นเองก็คือคำนึงถึงความปลอดภัย
ค่ะ
นี่ฮะ
จะได้มีพื้นที่ว่างหากเกิดเหตุฉุกเฉินจะได้มีการลำเลียงคนเจ็บหรือคนเป็นลมลักษณะแบบนี้นะคะก็ภาพขวามือคือภาพสดเลยนะคะภาพซ้ายมือก็อาจจะบรรยากาศช่วงเย็นให้เห็นเรื่องของความปลอดภัยใช่ไหมคะก็น้องนัทคงจะ
ใช่ครับ
รายงานไม่ได้แล้วอ่ะคือสนุกมากน้ำเนิ้มนี่เต็มตัวเต็มหน้าไปหมดเลยอ่ะ
คือไมค์ของเรา
ไม่ช็อตเลยเอาอย่างนี้ดีกว่า
ถึงขั้นว่าช็อตเลยเพราะว่าน้ำเนี่ยชุ่มฉ่ำมากจริงๆก็เอาเป็นว่าพอเป็นน้ำจิ้มให้คุณผู้ชมได้เห็นว่า
ค่ะ
ถนนสีลมที่กรุงเทพมหานครนั้นบรรยากาศล่าสุดสดๆตอนนี้วันนี้14 เมษายนคึกคักขนาดไหนแล้วแต่ละจุดในกรุงเทพวันนี้คืนนี้เห็นว่าแน่นขนาดกันทุกที่บางที่อาจจะต้องประกาศไม่ให้คนเข้ามาในพื้นที่เพิ่มเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวจะมีรายงานอัปเดตเพิ่มเติมด้วยครับ
ค่ะ
นี่ฮะบรรยากาศล่าสุดจากถนนสีลมกรุงเทพมหานครโดยน้องนัทกฤตภัทรหรือว่านัทมาเมาส์บันเทิงไทยรัฐนะครับ
ค่ะก็น้อง